สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมก็กำลังจะเดินทางไปที่ห้วยจระเข้มากนะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ ตอนนี้ก็ออกเดินทางในช่วงประมาณสี่โมงเย็นนะครับ อากาศก็ค่อนข้างจะ แดดส่องตานะครับ ก็จะไปชมบรรยากาศที่ห้วยจระเข้มากสักหน่อยนะครับ เพราะว่า ยังไม่เคยได้ไป ก็จะลองไปดูนะครับ ไปดูบรรยากาศที่ห้วยจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์ ช่วงนี้การเดินทางก็เจอกับบรรยากาศที่ร้อนๆนะครับ เพราะว่าเข้าช่วงอากาศร้อนแล้ว เพราะฉะนั้นจึงจึงต้องเลือกเดินทางในช่วงอากาศ ช่วงเวลาเย็นๆนะครับคน ซึ่งเอ่อ เราเดินทางก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ที่ถึงห้วยจระเข้มากนะครับ ก็ไปดูบรรยากาศ เขาหน่อยนะครับ เพราะเราไม่เคย ไปที่ห้วยจระเข้มากนะครับก็ไปดู ไฟแสงสีที่เขา ประดับนะฮะตรงเขื่อน ก็โอเคครับ การเดินทางของเราก็ค่อนข้างจะร้อนมาก <laughs> เอาไว้เจอกันที่ห้วยจระเข้มากนะครับทุกคน เราจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านะครับทุกคน เราจะเลี้ยวซ้ายใกล้ ไปทางเขากระโดงนะครับ ซึ่งก็จะเป็นทางหลวงหมายเลขสองสองหกอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงช่วงบริเวณของเขากระโดงแล้วนะครับ หรือช่วงของก่อนจะถึงศูนย์ราชการของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ถนนช่วงนี้ค่อนข้างจะ สวยงามมากนะครับ ก็ได้บรรยากาศของการ ไต่ขึ้นเนินเขานะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ค่อนข้างจะ สดชื่นนะฮะชอบนะครับในการช่วงเย็นๆที่เราเดินทาง กับบรรยากาศโอ้เอ้ยโทษบรรยากาศของแดดส่อง รำรีรำไร ช่วงประมาณ เกือบห้าโมงนะ ตอนนี้เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ได้อีกไม่กี่กิโลนะครับเราก็จะถึงห้วยจระเข้มากนะครับ ก็ถนนที่เราวิ่งอยู่นี้นะครับ ก็เป็นถนนหมายเลข สองสองหก นะครับ ซึ่งสี่แยกหน้านะฮะเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวซ้ายไปยัง อำเภอประโคนชัยนะครับ ซึ่งใช้ทางหลวงหมายเลข สองสี่สี่ห้า นะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับทุกคน อันนี้เราก็มาอยู่ใกล้กับ เขากระโดงแล้วนะครับ เราเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เป็นเส้นทางหลวงหมายเลขสองสี่สี่ห้านะครับ ซึ่งตรงไปที่อำเภอประโคนชัยนะครับ ซึ่งด้านหน้าเราก็จะเห็นเขากระโดงนะครับ ห้วยจระเข้มากเราก็ตรงไปอีกนะประมาณสัก ห้ากิโลนะครับ แล้วเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ ซึ่งก็เป็นกรมชลประทานของจังหวัดบุรีรัมย์ด้วยนะครับ ที่อยู่ใกล้กับห้วยจระเข้มากนะครับ นี่ครับทางเข้าอุทยานเขากระโดงนะครับ เราจะเลี้ยวขวาด้านหน้านี่นะครับ ทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่เส้นทางของ เอ่อ เส้นทางเข้าห้วยจระเข้มากแล้วนะครับ ก็อีกประมาณกิโลกว่านะครับ ก็จะถึงนะครับ บรรยากาศยิ่งก็ห้าโมงโอ้โหพระอาทิตย์ก็แยงตาเหลือเกิน โอเคครับอีกสักพักเราก็คงจะถึงแล้วนะครับ เรามาถึงกันแล้วนะครับยินดีต้อนรับสู่กรมชลประทานจังหวัดบุรีรัมย์ อ่างเก็บน้ำห้วยจระเข้มากนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าไปข้างในนะครับ ตรงเขื่อนเราจะอยู่ข้างหน้าเราข้างหน้านี้นะครับ โอ้โห วันนี้ก็มีผู้คนเข้ามาเยอะเลยฮะ รถจอดกันเต็มเลย ดูนะครับบรรยากาศในช่วงห้าโมง โอ้โห ดู นี่นะครับข้างหน้าเรานะครับห้วยจระเข้มาก แต่เราขอให้เราลงข้างล่างนะครับ
แต่น่าจะยังไม่เปิดนะ
ข้างหน้าก็เป็นสกายวอล์กนะฮะเป็นทางเดิน เดี๋ยวเราไปหาที่จอดรถก่อน หรือไม่ก็ ขี่รถดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งก่อนเนาะ แล้วค่อยหาที่จอด น่าจะข้างบนนะฮะ เพราะเขาจะเป็นช่วงเย็นๆ เขาก็จะเปิดไฟ อันนี้เรามาช่วงนี้ก็ประมาณสักเอ่อ สี่โมง ห้าโมงแล้วนะครับ โอ้ ก็ลานกิจกรรม ตรงด้านหลังนี้เขาก็มี ตรงด้านหลังเขาก็มี โอ้ปอเทือง นี่นะปอเทือง เนี่ยนก นี่นก โอ้ยถ้ากลางคืนนี้น่าจะสวยแถวนี้ เออเปิดไฟ นะ เปิดไฟนี่น่าจะสวยเลย ยังไงฮะ โอ้ แถวนี้เอง ปอเทือง โอ้เขาก็มีจุดให้เราถ่ายรูปนะ เอก็ดีอ่ะ น่าสนใจแฮะ โอเคละเดี๋ยวเรา หาที่จอดดีกว่า เออดีเลย นี่นะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้วยจระเข้มากนะครับ ฝั่งที่เห็นเป็นภูเขานั้นคือเขากระโดง ด้านล่างของสันเขื่อนนะเขาก็จะมีปอเทือง เออ ดู ก็ดูสวยงาม สวยงามครับ กี่โมงแล้วเนาะนี่ เออห้าโมงยี่สิบ แดดยังออกเปรี้ยงเลย ผู้คนเริ่มทยอยมาแล้ว ตรงนี้ช่วงคืนน่าจะสวยนะ เพราะว่าเป็นนก นกกระยาง นกกระสานกกระยาง ก็ติด เวลาก็เปิดไฟมาน่าจะสวย อืมไปเดี๋ยวหาที่จอด แล้วค่อยขึ้นไปสันเขื่อน ก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ห้วยจระเข้มาก จังหวัดบุรีรัมย์ ก็อยู่ที่เวลาประมาณห้าโมง ครึ่งแล้ว ก็คงรออีกเป็นชั่วโมงนะเพื่อจะดูไฟแสงสี ในยาม ค่ำคืนนะ ก็ก็เป็นจุดไฮไลท์อีกที่หนึ่งของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ห้วยจระเข้มาก ก็ตอนนี้ผู้คนก็ค่อยๆทยอยเข้ามา เที่ยวชมนะแล้วก็รอดู ไฟตอนค่ำๆกลางคืน ตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราจะอยู่ได้เห็นไฟหรือเปล่าครับ เพราะว่าที่เห็นอยู่ตามเฟซตามนี้มาโอ้สวย แล้วก็เปิดแล้วก็สวยงามเนี่ยดูน้ำ น้ำก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนี่คือ ที่ห้วยจระเข้มากจังหวัดบุรีรัมย์ โอ้ นานมากนะที่เคยเพิ่งเคยได้มา <laughs> เนี่ย ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้วผู้คนเริ่มทยอยทยอยกันเข้ามาแล้วฮะ ตอนเย็นตอนดึกน่าจะสวยนะเพราะว่าเขามี ไฟ ก็จะเปิดไฟ น่าจะสวยมากนะ นะครับ นะ พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้นะ ก็ทำเป็นซุ้ม ซุ้มแบบโคมไฟ ด้านหลังสันเขื่อน ก็จะมีพวกปอเทือง นะครับ ปอเทืองผู้คนก็ ลงไปถ่ายรูปกัน นะ ข้างสันเขื่อนเขาก็จะมี สัญลักษณ์ของนก นกกระสานกยาง เนี่ยแล้วก็จะมี กลางคืนก็คงสวยแหละกลางคืนเพราะว่าเขาเปิดไฟเนาะ เออกลางคืนก็เปิดไฟเขาสวย เนี่ย แต่เดี๋ยวผมพาเดิน เลาะเลาะเล่นตรงสันเขื่อนกันหน่อย ตอนนี้เขาเริ่มเปิดไฟแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นนกกระยาง นี่นะ สวยงามมากครับ โอเคนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราผมก็เดินทางกลับจากห้วยจระเข้มากแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารอไปดูตรงเขากระโดง เขากระโดงว่ามีอะไรมีแสงไฟอะไรน่าสนใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราก็เจอกันที่นู่นนะครับ ที่เขากระโดง จังหวัดบุรีรัมย์ตอนนี้เราเดินทางกลับกันแล้วนะครับ นี่นะเขา เขากระโดง โอ้แต่เขาไม่ได้เปิดไฟ เราไม่แวะนะครับ ไม่แวะเรากลับบ้านเลย ตอนแรกเราคิดว่าเราจะเห็นไฟตรงบันไดขึ้น ตอนนี้ไม่มีแล้วเราไม่ได้เปิดเราเดินทางกลับเลย สี่แยกหน้านะเราจะเลี้ยวซ้าย เฮ้ยเลี้ ขวาขอโทษ เราเลี้ยวขวานะครับทุกคน ออกขวานี่เลยฮะ เราไม่ไปตรงแล้วเราเดินทางกลับ เราเดินทางกลับบ้านนะครับ เราเดินทางไปจังหวัดสุรินทร์นะครับ สุรินทร์สี่สิบหกกิโล